สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับเราจะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งจะมา reaction มหาศึกล้างพิภพใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบสองหรือตอนที่หนึ่งร้อยสิบสองนั่นเองนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนะก็จะเป็นการที่แบบว่าอ่ะ เรานั้นแบบได้เข้ามาตรงเขตหุบเขาสายฟ้าบริเวณที่เรียกว่าอันตรายที่สุดแล้วใช่ป่ะในการทดสอบในจุดนี้เนาะ แล้วก็เหมือนเราจะแบบไปร่วมมือกับกลุ่มของคนที่ชื่อไกอานะเพราะว่า ลำพังแค่กลุ่มเราอะน่าจะทำงานตรงนี้ยากเพราะมันมีหลายขั้วอำนาจอะไรหลายอย่างเนาะผมว่านะ เออนั่นแหละซึ่ง ก่อนจะไปถึงผมว่ามันก็ต้อง ฝ่าอะไรไปอีกหลายๆอย่างเนาะ เป็นการสอบที่ยากมันยากตรงที่แบบส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากตรงที่เนื้อหาการสอบอย่างเดียวมันยากตรงที่ เราต้องระวังขั้วอำนาจฝั่งนู้นฝั่งนี้แล้วเราต้องหาคอยเข้าร่วมกับฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ยเออมัน มันเป็นแบบ เรื่องของขั้วอำนาจเนาะตรงนี้มันก็พูดยากแค่อย่างเนาะ นั่นแหละซึ่งคลิปนี้เป็นยังไงติดตามรับชมเนาะก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนำคลิปต่อไปเนาะโอเคครับงั้นเราไปเริ่มคลิปกันดูนะครับผม ตอนที่หนึ่งร้อยสิบสองมา อันนี้ไงไอ้หน้าหล่อตอนที่แล้วปะ
九皇女殿下，我们成功骇入了北龙城的数据库，由此发现一处矿石富集点，地图数据已发送给您。
ถ้าความเคารพมันเหรอ
那里没有我黑龙山黄武团部署的兵力，其他势力恐怕已蠢蠢欲动。鬼司，这个矿石富集点，我不希望旁落他人之手。
鬼司定不负殿下所托。
อืมก็จ้องกูจังเลย กลุ่มคนอื่นๆปะ อ้าวไอ้นี่มึงก็มาถึงกันเหรอ อยู่คนเดียวก็เหงาหน่อยนะจ๊ะ
风雷峡谷之内，底部的风力能撕裂所有横行级，从中间部分穿行，又避免不了与其他冒险者遭遇，不宜久待。山顶的落雷足有两万亿伏特，
อ๋อ
我们若是正面遭受雷击，恐怕难逃一死。但优点是风力小，能尽快到达北部的矿石富集点。虽然危险，
ตาย อ๋อเข้าใจเข้าใจ
但若能一鼓作气完成风角矿石的搜集，也能省去后续的波折。
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
就该到汇合点了，坚持住！
ครับผม แรงเหมือนกันนะ ตกใจเหมือนกันนะอยู่สายฟ้าก็ฟาดลงมากันอ่ะ โอ้ย คงไม่ใช่เอใส่พวกนั้นก่อนนะพวกหลอนอ่ะ ชิบหายแล้ว มีการปะทะกันแน่เลยเงี้ยผมว่า อุ้ย เชื่อไม่โคตรเร็วอ่ะ ถ้าเป็นของจริงนี่กูตายไปแล้วเนี่ยโดนอย่างเงี้ย พุ่งเร็วกันเหรออุ้ย สวยสวยพี่ แค่ฝ่าตรงนี้ไปยังยากอะเนาะ
总算是有惊无险。胡克盖亚他们还没到吗？
ไปเช็คหน่อยไหมมันมัน มันอันตรายมันเจออันตรายแน่ๆเลยอะ เชื่อแม่งเอ้ย
胡克和盖亚都联系不上，难道出了意外？
เราไปดูปะ
保持警戒吧。
就算我一个人跟来了，也很难下手。
แล้วมึงจะตามมาทำไมอ่ะ มีคนพุ่งมาเหรอ
老大，附近有狂风卷起的少量风角矿石，这里果然是矿石富集点，没错。
อะไร อ๋อ
老三，
โอเค
你不妨先搜集矿石，胡克盖亚这边有我联系。
คอยคอยเก็บตอนมันบินมาแล้วกันเนาะ เออมึงมีพลังจิตด้วยว่ะ <laughs> สบายเลยพวกมึงอะ
哦，念力在风力影响下迅速消散了，那就只好。
อ๋อ ดักเอาเลยนะ โอ้โห นี่คือสีแดงก็เจ็บนะเว้ย <laughs> โอเคได้มาสาม โอ้ยเก่งมากเก่งมากลูกพ่อ
是来自胡克的求救信号，他们果然遇到危险了。
นั่นไง
等一下，等一下，你别冲动。胡克小队成员的平均等级跟我们相差无几，而且有北龙城庇护，能使他们陷入险境的对手，换我们来对付的话，我穷尽了各种可能，最后得出我们战胜的概率接近于零。
โอ้โห
放弃救援行动，不要去招惹强大的敌对势力，多收集风角矿石，尽快完成任务，才是最好的策略。
嗯，我明白你的想法，追随你的本心做决定。
胡克答应我们加入北龙城，还分享了矿石的方位。现在遇险，不能见死不救。
ว่าแล้ว
又来了，你以为你是小说男主角吗？
<laughs> เหนื่อยกูอีกแล้วใช่ไหมปะปะถา
嗯。
巴巴塔，把他们的坐标发给我。
作为无所属势力的冒险者，却主动参与到两大势力的冲突中了。无论出于何种目的，这都是一个非理性的糟糕选择。
เหตุผลก็คือเขาช่วยเราเราต้องช่วยเขากลับแค่นั้นแหละ
那边有人。胡克他们正在被追杀。
โหเจ็บหนักเหมือนกันน่ะ
是黑龙山帝国黄武团的人。
น่าจะเป็นไอ้หน้าหล่อนั่นแหละผมอ่ะ
胡克，
อุ้ยโหได้แต่มองทำอะไรไม่ได้วะ
我还在想，区区几个北龙城的，为何就敢穿越峡谷来这搜集矿石？原来还有同伙。
โอ้โหเชี่ยไอ้หูเครื่อง
机会来了。
只有两个恒星级草阶的无名小队，居然敢插手黄武团的事！这个地区的风角矿石都属于黑龙山黄武团，我说的是每一颗。
มึงนี่ก็เนาะ อย่าโลกมากได้มึงอ่ะเอาแค่พอผ่านกันพอดิ
吃风的残片就是以弱胜强的王牌。嗯，不管你们黄武团有多强大，
มา
我也要击败你，为我朋友主持公道。
ผมมาท้าของพวกมึงละ มาจำนวนก็เสียเปรียบพลังก็เสียเปรียบแล้วแม่งยังมีไอ้พวกจ้องจะลอบกัดเราอีกโอ้
不会让你过去的。
พลังมันเยอะกว่าเหรอโอ้ยสวยสวยสวยโอ้โหวุฒมึงแรงยังวะสายเติมเป็นอย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้ว มา
穿透力虽强，可惜你级别太低。
อ่า ไปเขตแดน ว่าแล้ว โดน
好攻！
เอาเลยเอาเลยควบคุมแทนเลย
又是这招，想用障眼法让对手放松戒备，再由仆从出杀招，我不会让你得逞。
มึงจะขัดมันเหรอเฮ้ยไอ้เชี่ยมึงนี่เสือกไม่เข้าเรื่องของมึงนี่
我的进攻轨迹偏移了。
轨迹的偏移太过不自然，一定是不明强敌在暗中伺机而动。浩公，先专心御敌。我们精神念师擅长群攻，他们一时占不到便宜。
อืมเฮ้ยมันเล็งเหรอเฟิงเหรอเฮ้ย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 
你
อุ้ย
就是队伍里发号施令的人吧？
แม่งหลบได้ด้วยไอ้หน้าหล่อมึงนี่แบบอืมกันแต่ระดับมันห่างกันเกินอ่ะมามาเจอพลังขาวทองกันหน่อยมึงอ่ะขนลุกว่ะแค่ขาวทองทีไรแม่งขนลุกตลอดเลย
你的保镖确实有与我们相抗衡的实力，不过队伍的短板就是你。
มึงพูดผิดคนแล้วมึงพูดผิดคนแล้วไอ้หน้ารอ
老大，老三，老四。
ว่าไม่เป็นไรหรอกมั้งภาวนานะโอ้แต่เจ็บเหมือนกันนะตัวนี้ลบลบลบโอ้ยเว้ยเกดแดน
领域快支撑不住了，老四小心！
โอ้ไปเน้นปริมาณในการโจมตีใช่ปะ
你以为这招有用吗？
โคตรเร็วอ่ะมึงอ่ะ
有，成功吸引了你的注意力。
ฮะ คือสีแดงโอ้ มัดไว้เหรอ เฮ้ยลงมาด้วยกันเหรอเฮีย ตายหมู่แล้วทำเงี้ย
我确实小看了你，但你真以为能拖住我？
โอ้ยเอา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 
风雷峡谷下方的风暴速度足以摧毁任何恒星级防护，不自量力的家伙，等着被狂风撕裂吧！
แต่ถ้าแบบหลัวเฟิง แปลงร่างเป็นเขาทองอาจจะรอดผมว่า
流云护卫。
อ๋อโอเคพิทักษ์เงินยังมีอยู่เนาะ โอ้ โอเค
有流云护卫保护，我不至于被风撕碎。但是以他的速度，根本不足以摆脱狂风。
啊，糟了糟了，这里风速太强，无法摆脱的话，就等于永远被封死在这个峡谷里啦。
这里的风似乎只在峡谷中循环流动。既然风能把风角矿石带到北部山脉，那我又何尝不能借助风力回到那里？
อ๋อ ใช่ไหมใช้แรงจากลมในการขึ้นไปใช่ไหมผมคิดเหมือนกันเลยเมื่อกี้
不如因势利导，跟着风走。
เราจะทวนไปทำไมเนาะทั้งที่แบบมันก็ สามารถกลับมาที่เดิมได้ได้ด้วยแรงลมเออ
鬼司队长，
ขึ้นมาก็มาเก๊กเลยนะมึงเนี่ย
你把老大怎么样了？
别急，我很快就送你们去见他。
มา ที่พอสู้ได้ตอนนี้เพราะยังมีเขตแดนนะใช่ป่ะฝั่งเราอะ เว้ยไก่อาเอ้ยมึงนี่แบบไม่ไหวแล้ว อุ้ยหลัง ยังไงหลวงเฟิงก็กลับมาผมว่า
我有一个方案。
แผนคืออะไรอ่ะ
他们在用传音来商讨战术，别给他们喘息之际。
โอ้ โหแรงอยู่เด้อดาบงอเลยเนี่ย
想往上逃，愚蠢！风雷峡谷上面万亿伏的强电流，
อย่าบอกว่าจะลืมยืมพลังจากสายฟ้ามาใช้มาแบบเป็นตัวเองเป็นตัวรอดแล้วหาคนหมดอะไรเงี้ย
会把你们烧成灰烬。
มีความเป็นไปได้ปะ
还没进到三地脱险，会轻易寻死。
เฮ้ย ใช่ปะ โอ้โห จะเป็นโคตรเท่อะ โอ้โหโอ้โห เอาแล้วเอาแล้วแม่ง โอ้โหเขตแดนแม่งโคตรกว้างเลย น่าจะเป็นการยืมพลังจากสายฟ้าข้างบนมาใช้จริงแหละผมว่า
雷霆世界是界主所创造的空间，雷损的闪电与上空的落雷，实质上都是界主的造物，特性相似。经过上次电击，我已了解雷损的能量运转，或许这次我就能利用界主的雷电力量，
โอ้
发出致命一击。
ว่ะ กูมึงแม่งเล่นผิดคนแล้วกูบอกแค่นี้แหละ จบอ่ะโอ้โห โอเคโอเค แม่งพี่เทพสายฟ้ากูเอาจริงแล้วไงทีเนี้ย โอเค อ่ะซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะซึ่งโอ้โหตอนนี้ค่อนข้างที่จะมันเหมือนกันนะผมว่า ซึ่งโดยหลักๆเราแบบไปจุดนัดพบกับที่นัดไว้กับพวกกลุ่มของไกอาเนาะซึ่งระหว่างนั้นกลุ่มของไกอาก็โดนไอ้พวกไอ้พวกมังกรดำใช่ป่ะจัดการถ้าผมพูดชื่อ ผิดขออภัยนะอ่ะเพราะมันมีหลายขั้วอำนาจเนาะจะพูดผิดบ้างเนาะ ซึ่งก็นั่นแหละมันมาโจมตีเพราะว่ามันไม่อยากจะแบ่ง ของตรงนี้ให้ใครพวกกูต้องได้ให้หมดไอ้แม่งเห็นแก่ตัวชิบหาย <laughs> ใช่ไหมมึงก็แบบแบ่งๆกันบ้างก็ได้เออ เสร็จแล้วปุ๊บกลุ่มของไกอาก็โดนฆ่าไปหมดเลยมั้งเหลือแค่หล่อนคนเดียวตอนนี้ที่น่าจะรอดนะ แล้วก็พวกหลงเฟิงก็ลงไปช่วยเนาะ ก็ฝั่งนั้นอ่ะพลังมันพลังมันเยอะกว่าเราจริงเลยดาวฤกษ์เจ็ดดาวฤกษ์เก้าอะไรเงี้ยฝั่งเราดาวฤกษ์เก้าสองคนที่เหลือดาวฤกษ์สองดาวฤกษ์สองดาวฤกษ์หนึ่งเนี่ยมันสู้ยากแล้วเนาะ เออมันต้องทำใจแล้วตรงเนี้ยนั่นแหละ พอไปชนใส่แม่ง ไม่ไหวจริงกับพลังมันนั้นเนี่ย แต่แต่ที่เรายังพอสู้ได้เพราะเรามีการออกคำสั่งจากหลัวเฟิงแล้วยังมีเทคนิคเฉพาะของแต่ละคนที่มันไม่มันแบบมันไม่เหมือนใครมันเฉพาะตัวเนาะอย่างพี่เทพสายฟ้ากับจานหงแกมีเขตแดนตรงนี้มันก็เอามาใช้สู้ได้แบบเป็นข้อทดแทนของ ระดับที่มันห่างกันนะใช่ปะล่ะไม่งั้นก็คงเละตั้งนานแล้วเนาะส่วนหลัวเฟิงก็พลังจิตอะไรเงี้ย นั่นแหละซึ่งแรกๆหลัวเฟิงก็จะดึงมันลงไปที่พายุด้วยกันแต่มันไม่ยอมลงมาด้วยหลัวเฟิงก็ต้องเอาไอ้ผู้พิทักษ์เงินมาคุ้มครองตัวเองเนาะ แล้วก็แผนของหลัวเฟิงคือน่าจะพัดตามลมแล้วก็ ค่อยวนกลับมาให้เดิมผมว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะถ้าทำอย่างนั้นอ่ะ เราก็ไม่ต้องเสี่ยงในการต้านแรงลมขึ้นไปเลยเว้ยเราแค่เล่นตามแรงลมอ่ะเพราะสุดท้ายไม่ว่ายังไงลมก็จะวนกลับมาอยู่บริเวณแถวๆเดิมนั่นแหละถ้าดูจาก ที่เราเห็นเมื่อกี้นะใช่ป่ะ เพราะว่าอย่างไงของที่เขาต้องการอ่ะมันก็วนอยู่ตามกระแสลมอ่ะ นั่นก็หมายความว่าถ้าตามทฤษฎีแล้วเราก็น่าจะวนตามกระแสลมได้เหมือนกันเงี้ยขอแค่ร่างกายเราไม่พังไปก่อนใช่ป่ะซึ่งข้อทดแทนตรงนี้เราก็ใช้ไอ้ ผู้พิทักษ์เงินในการป้องกันเราเราก็น่าจะ รอบได้อยู่ผมว่าแต่อาจจะใช้เวลานิดนึงนะอ่าเพราะว่าเราไม่รู้นะว่าระยะเวลาการหมุนของลมอะไรเงี้ยอย่างอย่างที่ผมคิดนะจากที่ผมคิดเองไม่รู้ว่ามันใช้เวลานานขนาดไหน อ่าและการต่อสู้มันก็เกิดขึ้นเร็วมากด้วยนะมันไม่ใช่แบบว่า สิบนาทียี่สิบนาทีแล้วมันอาจจะแบบว่าแค่นาทีหรือสองนาทีด้วยซ้ำอะเหตุการณ์ที่เขาแบบ สู้กันเอยอะไรเงี้ยเนาะ นั่นแหละซึ่งตอนนี้พี่เทพสายฟ้าแกก็รวมพลัง จากอ่าใช้พลังจากสายฟ้าตรง เขตเจ้าพิภพตรงนี้ใช่ป่ะซึ่งแกก็บอกว่าเริ่มเข้าใจกลไกของมันหลังจากที่โดนไอ้เหยี่ยวสายฟ้าโจมตีเนาะเออซึ่งนี่ก็กลายเป็นข้อดีไปเลยว่ะที่รับตีนไปหนึ่งหนึ่งครั้งอะ <laughs> ก็นั่นแหละซึ่งคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้เนาะผมว่าถ้าปล่อยพลังแม่งอาจจะแรงแบบแรงสุดๆอ่ะต่อให้เป็นดาวฤกษ์เก้าก็ทนไม่ได้ดูจาก ปริมาณของพลังใช่ป่ะแบบแบบว่ายังไงเหมือนพี่หงแกจะใช้เขตแดนในการถ่ายพลังไปให้แกด้วยก็น่าจะแบบลดแรงปะทะและเพิ่มพลังเข้าไปป่ะอาจจะเป็นหลักการประมาณนั้นผมว่าเนาะ อ่าซึ่งตรงนี้ก็น่าสนใจว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนเนาะ ต่อให้มันเป็นพลังที่มันไม่สมบูรณ์แต่ผมคิดว่าแม่งประสิทธิประสิทธิภาพของมันอะ น่าจะทำให้พวกกองทัพเนี่ย กลัวเหมือนกันผมว่านะ โอเคซึ่งคลิปนี้คงจะมีประมาณนี้เนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
求生的力量来自真我，战胜可敬的对手。